สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านสวนชายทุ่งชมดอยครับ หลังจากที่เราหายไปได้เกือบเดือนกว่าๆนะครับ ก็ด้วยภารกิจส่วนตัว ส่วนรวม และก็มาแก้ปัญหาฝนที่ตกกระหน่ำมาในช่วงเดือนกว่าๆที่ตกค่อนข้างแรงแล้วก็เยอะมากจนน้ำทะลักเข้าสวนนะครับ ก็แก้ไขปัญหาน้ำทะลักน้ำล้นนะครับ จนมาล่าสุดก็มาศึกษาพรบข้อมูลส่วนบุคคลเป็นระยะเวลาหนึ่ง จนบัดนี้ก็พอมีเวลาได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้บ้านสวนชายทุ่งชมดอยจะพาท่านผู้ชมกลับย้อนไปดูนะครับ ตั้งแต่แรกที่บ้านสวนชายทุ่งชมดอยเรามีโครงการที่จะปลูกมะม่วงนะครับ ก็เราได้เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมาแล้วนะฮะ ก็จะขออนุญาตนำกลับไปชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เราเริ่มจากการปรับดินในที่นานะครับ โดยทำคันล้อมคันรอบนะครับ ซึ่งคันก็จะมีความกว้างประมาณ สอง เมตร และมีรั้วลวดหนามนะครับ ล้อมรอบนะครับ ใช้รถไถดันดินให้เป็นกองนะครับ เพื่อเตรียมดินสำหรับปลูกมะม่วงนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า แถวนะครับ แถวหนึ่งก็มีความยาว ยี่สิบ ต้นนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณได้ที่ หนึ่งร้อย ต้นพอดีเลยครับ เราผสมดินที่กองนะครับ ด้วยเศษวัชพืชนะครับ ใบไม้แห้งที่เราได้เตรียมไว้ และมูลวัวนะครับ โดยหมักทิ้งไว้ที่กองดินเลยนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ และก็ทำการตากนะครับ จากนั้นก็เตรียมหลุมไว้นะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ให้พร้อมที่จะปลูกมะม่วง คือเราจะกำหนดวันปลูกเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรกครับ เมื่อปลูกแล้วเราก็มีระบบให้น้ำโดยการใช้น้ำบาดาลนะครับ และใช้เดินสายยางท่อ พี อี นะครับ เป็นน้ำหยดนะครับ ให้น้ำประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงที่ไม่มีฝนนะครับ ให้ปุ๋ย สูตร สิบห้า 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 บ้างนะครับ และช่วงที่ฤดูร้อนก็ใช้เศษฟางข้าวมาคลุมดินนะครับ เพื่อ ให้ความชุ่มชื้นกับลำต้นนะครับ ตัดแต่ง กิ่งใบบ้างในบางช่วงนะครับ ก็ จากนั้นก็รอครับให้ต้นมะม่วงของเราเจริญเติบโตตามธรรมชาติครับ เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ในที่สุดนะครับ หนึ่งปีผ่านไป ต้นมะม่วงของเรา ก็เริ่ม ออกช่อนะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ซึ่ง บางต้นเราปล่อยให้ติดผลนะครับ เพื่อเป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนมะม่วงที่เราปลูกนะครับ ก็จะมีพันธุ์งาช้างแดง หรือว่าหงเซี่ยงหยา ซึ่งเป็นมะม่วงพันธุ์ไต้หวันนะครับ เป็นส่วนใหญ่ มีแดงจักรพรรดิบ้าง มีแก้วขมิ้นบ้างนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้เพื่อศึกษานะครับ รอดูว่ามะม่วงชนิดไหนจะออกผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ เราไปติดตามดูกันอีกทีนะครับ และเราได้นำ ผลงานการปลูกมะม่วงของเพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่อยู่ ข้างๆบ้านสวนชัยทุ่งชมดอยนะครับ ก็เป็นเกษตรกร ไอดอลของบ้านสวนชัยทุ่งชมดอยนะครับ คุณพันแสนนะครับ สวนของคุณพันแสนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ปลูกมะม่วงพันงาช้างแดงมาประมาณ ห้า ปีแล้ว และสามารถจำหน่ายนะครับนำส่งออกต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ บ้านสวนชัยทุ่งชมดอยได้ไปดูการปลูกมะม่วงของสวนคุณพันแสนนะครับมาเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมดู เพื่อความสุขนะครับ และเป็นการศึกษานะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการรับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ